แอลเนี่ยติดตั้งแต่คุกเด็กและคุกผู้ใหญ่มาทั้งหมดกี่ครั้ง
คุกเด็กเนี่ยผมติดบ่อยมากตอนตอนตอนติดคุกเด็กนะเข้าเข้าออกว่าเล่น
อ่ะ
จน จนอายุสิบแปด
อืม
อายุสิบแปดปุ๊บตอนที่เจอกับฝรั่งที่วัยหนุ่มใช่ไหมผมก็เลยปฏิญาณกับตัวเองไว้ว่าผมจะไม่เข้าคุกอีกแล้ว
อืม อืม
แต่ก็คำปฏิญาณเป็นจริงไม่เข้าคุกเด็กเข้าคุกผู้ใหญ่แทน แต่แต่เข้าคุกผู้ใหญ่นะเข้าแค่รอบเดียวนะครับเข้าแค่รอบเดียวรอบอื่นก็จะเป็นแบบ
อ่า
ประกันตัวสู้คดีแบบแบบโดนโดนแกล้งบ้างอะไรบ้าง
เออ
แต่รอบใหญ่โดนครั้งเดียวก็คือพลาดท่าเสียทีไปรู้เท่าไม่ถึงการแล้วก็
อ่า
ไม่เข้าอีกแล้วไม่เข้าอีกแล้วเข็ด
อ่า จากวันนั้นน่ะ รอบสุดท้ายออกมาเนี่ยนานแค่ไหนละ
เอ่อ ตอนนี้กี่ปีแล้ว สองปีกว่า
ประมาณสองปี
สองปีสองปีกว่า
ประมาณสองปีกว่าท่านผู้ชมงั้นผมอยากจะถามนิดนึงว่า คือวันนี้แอลโตมากแล้ว และวันนี้เรากลับมาคุยกันเพราะเราคุยกันหลายเรื่องมากนะจนกว่าเราจะมานั่งตรงนี้ได้ผมตามดูแอลมาโดยตลอด
ใช่ครับ
สิ่งที่แอลตกผลึกที่สุดที่อยากจะให้กับเด็กวัยรุ่นตอนนี้คืออะไรสมมติเด็กมันเกเรอยู่อ่ะบางทีเขาดูเราเขาจำภาพตอนเราเกเขาไม่ได้จำภาพตอนที่เราทำมาหากินอย่างเงี้ยอยากจะให้อะไรเขา
ผมอยากจะเตือนเด็กๆรุ่นหลังนะครับรุ่นหลังเด็กและเยาวชนรุ่นรุ่นหลังๆนะ ไอสิ่งที่พวกผมทำออกมาเนี่ยที่เคยเล่าถ่ายทอดจากทางช่องอื่นเนี่ยมันเป็นประสบการณ์ของเมื่อก่อน เป็นประสบการณ์ของเมื่อก่อนมันไม่ได้เป็นเรื่องที่แบบว่าน่าจำหรือน่าเล่าอะไรเลยมันเป็นข้อผิดพลาดในชีวิต
อืม อ่า
ซึ่งซึ่งคนเราไม่สามารถกลับไปแก้ไขอดีตได้แล้วมันก็เป็นอดีตที่มันไม่น่าจดจำอ่ะที่เราออกมาถ่ายทอดคืออยากให้ทุกๆคนเนี่ยมองมองดู มองดูของแต่ละคนชีวิตของแต่ละคนว่าว่าในสิ่งที่เขาทำเมื่อก่อนอ่ะมันทำแล้วผลลัพธ์ออกมาเป็นยังไง
อืม อ่านี่
ทำ ทำแล้ว เสียหายอะไรบ้างต้องสูญเสียอะไรบ้างครอบครัว
อืม
พี่น้องเพื่อนแม้แต่คนที่เรารักเราจะสูญเสียหมดสิ้นทุกอย่าง
เออ
เราจะต้องเข้าไปอยู่ในคุก
อืม
แล้วก็ คนฟันฝ่ากับความลำบากอ่ะตามที่ทุกๆคนเคยได้ยินเรื่องราวจากผมหรือจากคนอื่นในในในช่องทางอื่นว่าชีวิตอ่ะมันเป็นยังไงเพราะฉะนั้นสิ่งพวกนี้มันเป็นมันเป็นความเจ็บปวดทั้งหมดครับ
อ่า อืม
มันเป็นความเจ็บปวดมันเป็นการสูญเสียเพราะฉะนั้นประสบการณ์เนี่ย ประสบการณ์อ่ะบางอย่างเรา ไม่ต้องเดินไปหาประสบการณ์
อ่า
ในบางอย่างเนี่ยเราแค่นั่งดูนั่งฟังเขาเพราะว่าประสบการณ์เกิดขึ้นกับเขาเราดูแล้วเราจำอย่างเดียวเราจำว่าคนคนนี้เดินไปในทางไหนแล้วเขาได้อะไร
อืม อ่า
เพราะฉะนั้นประสบการณ์มันมันมันจริงๆแล้วเราไม่ต้องเดินไปไขว่คว้ามันแต่บางอย่างก็ต้องเดินไปไขว่คว้าแต่ถ้าเป็นเรื่องที่ไม่ดีหรือว่าเป็นเรื่องเร็วๆเราดูแล้วเราจำ
อืม
แล้วเราไม่ต้องเดินไปไขว่คว้ามันเราแค่มองตามเฉยๆว่าเอ้ยคนเนี้ยเมื่อก่อนทำแบบนี้ได้แบบนี้ไว้ติดคุกติดตารางโดนยิงโดนแทงเสียเลือดเสียเนื้อ
เออ เออ
ไม่เอาดีกว่า
เออ
ไม่เอาดีกว่าแล้วถามว่าทุกวันนี้เขาทำอะไรทุกวันนี้เขาผันตัวเฮ้ยทำไมทุกวันนี้เขาอยู่ในโลกใบนี้ได้อยู่กับสังคมได้ทำไมสังคมถึงให้โอกาสเขาอ๋อเพราะเขาทำแบบนี้
อ่า
เพราะเขาทำแบบนี้ถึงอยู่แบบนี้ได้เพราะฉะนั้นคนเราบางทีประสบการณ์อย่างที่บอก เลือกเก็บเกี่ยวแต่ประสบการณ์ที่มันดีต่อชีวิตแค่นั้นพอ
โอ้โหปรบมือฮะ